Good morning จ้า เช้านี้ฝนตกนะคะ แล้วก็ยังปรอยๆอยู่อากาศก็จะเย็นๆเนาะ แต่ว่าอีแม่ก็ถูกปลุกด้วยลิงก์เข้าคลาสของอาจารย์อีกนะคะ ก็วันนี้นะคะวิชาภาคเช้านะคะ การจัดการเรียนรู้ อีแม่มีทำเวิร์กช็อปก็คือพวกเราเป็นตัวแทน ในกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของการแบบเอาแผนการเรียนรู้นะคะ มาสอนเพื่อนๆในห้องนะคะ ซึ่งอีแม่อยู่กลุ่มที่ 3 นะคะ ยังไม่รู้ว่าอาจารย์ให้แบ่งลำดับการนำเสนอยังไงนะคะ ก็อีแม่ก็มาเขียนสคริปต์นะคะ นี่หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ก็ส่งไฟล์รายงานไปแล้วทั้งที่เป็นแบบ PDF กับ document นะคะอีแม่ก็มาเขียนสคริปต์ของตัวเองนะคะ อีแม่อยู่ในขั้นสุดท้ายก็คือขั้นสรุปนะคะ แล้วก็เข้ามาดูคะแนนงานของตัวเอง นี่เลย 95 ส่วนร้อยนะคะ นี่ก็ตอนนี้สมาชิกทยอยเข้าห้องแล้วนะคะ ก็อีแม่ยังไม่เปิดกล้องเดี๋ยวไปเรียนก่อนนะคะ
วิชาภาคบ่ายค่ะ เรื่องของการวิจัยนะคะ ก็เปิด PDF ไปพร้อมกับสไลด์ที่อาจารย์สอนค่ะ
Sunday morning rain is pouring สวัสดีเช้าวันอาทิตย์จ้า ก็วันนี้อีแม่ตื่นสายมากๆ ตื่น 7:30 นะคะ เพราะว่าจำได้ว่าอาจารย์ให้เริ่มคลาสตอน 8:30 ตอนนี้อีแม่ก็เข้าห้องเรียนไว้แล้วแหละนะคะ อาจารย์ก็มาแล้ว แต่ว่ายังไม่เริ่มการเรียนการสอนจ้า วันนี้เรียนเรื่อง PowerPoint ค่ะก็
ให้ทุกคนสร้างสไลด์ที่2ขึ้นมา
2จอคู่กันแบบนี้นะคะ ก็จะทำตามอาจารย์ไปเรื่อยๆค่ะ ก็เริ่มต้นที่ประวัติของตัวเองก่อนประมาณนี้
นะครับ สำหรับสไลด์ที่ 2 นี่นะครับเค้าโครงมันจะเป็นแบบ มีชื่อเรื่องแล้วก็เนื้อหาอยู่ข้างล่าง
โอเค
บ่ายนี้จ้า
ทีนี้ตัวอื่นๆล่ะ เช่นกันนะ
ก็
สมมุติเราจะดาวน์โหลด
เป็นการเรียนแบบนวัตกรรมเหมือนกันนะคะจากหนังสือนี้
Jamboard เราก็คลิก ปึ๊บ Jamboard ที่ครูให้เอาไปใช้
นะคะ นี่เป็นเรื่องที่จะต้องเรียน
อาจารย์มันไม่มีที่ดาวน์โหลดมีแต่ให้ลิงก์ก็ให้คลิก
แล้วก็
3 จุดที่ครูบอกเนี่ย เปิดในหน้าต่างใหม่
เรียนถึง 6 โมงเย็นจ้ะ
แล้วก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะ พอสอนเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะปิดระบบ
ยาวไปยาวไป
เนาะเดี๋ยวนักศึกษาจะ คำถามโอ้ยตัวนี้ทดสอบนี้อาจารย์ค่ะขอตอบกลับหน่อยค่ะ
ตอนนี้จะ 5 โมงเย็นแล้วแต่ว่า
ไม่ได้นะตรงนี้ต้องนิ่งๆจำไว้นะ
อีแม่ก็ยังเรียนอยู่แบบเหนื่อยมาก
มันเกิดข้อผิดพลาดสองจุดนะคลิก
เริ่มตั้งแต่การสร้าง Google Classroom แล้วก็มาที่
ตรงนี้ ปิด มาที่ต้นฉบับเรา
Google Form ตอนนี้นะคะ
กลับมาที่ต้นฉบับเราทีนี้
ถ้าดูจากหนังสือแล้วก็คือแบบยังมีอีก 2-3 หัวข้อเลย
ถ้านักเรียนเขาตอบเหมือนผลสอบของอาจารย์ทุกท่านเลย
ตามแผนคือ 6 โมงแต่มันเหนื่อยแล้วอะ อีแม่ไม่ไหวแล้ว
เขาก็จะมาเช็คว่า ใครตอบกลับนักศึกษาคลิกตรงนี้นะคะ การ
สัปดาห์นี้อีแม่มาฉีดวัคซีนจ้า เป็นเข็มที่1 sinovac นะคะ ก็ตอนนี้นั่นคือ รอ แล้วก็เข้ามาในเต็นท์แล้วได้บัตรคิวแล้วเรียบร้อยนะคะ รอ ก็จะฉีดแบบว่าทีเดียวอะ นี่เลยนะคะ ก็แบบฉีดแบบเรียลมากในเต็นท์ ก็จะเป็นแถวๆไปประมาณนี้
ฉีดวัคซีนแล้วจ้า นี่ อันนี้เป็นแผ่นปิด ของอีแม่นะ ก็ ไม่เจ็บอะหมอมือเบามาก เราดูอาการ 20 นาที
รีวิวนะคะถึง side effect หลังจากที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วนะคะ ก็จะได้แบบบัตรนัดแบบนี้นะคะ ว่าเข็มที่2เราจะฉีดเมื่อไหร่นะคะ ก็น่าจะเป็นแบบฉีดไข้แหละนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ในใบที่ได้มานะคะ เขาก็จะมีบอกนะคะ เป็น side effect แบบชนิดแบบรุนแรงกับไม่รุนแรง ชนิดแบบไม่รุนแรงกับรุนแรงนะคะ ชนิดแบบไม่รุนแรง เขาก็บอกว่าอาจจะปวดบวมแดงร้อนคันบริเวณฉีด มีไข้ต่ำ ปวดศีรษะเหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงมึนชาเล็กน้อย ปวดกล้ามเนื้อ คลื่นไส้วิงเวียนหน้ามืดคล้ายเป็นลมอาเจียนน้อยกว่า 5 ครั้ง ท้องเสียผื่นแดงคันเล็กน้อยบริเวณที่ฉีด ง่วงซึมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ชนิดรุนแรงก็จะไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะรุนแรงหน้าบวม เหนื่อยแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกหายใจไม่ออกความดันโลหิตต่ำ อาเจียนมากกว่า 5 ครั้ง ผื่นขึ้นทั้งตัว และมีจุดจ้ำเลือดจำนวนมาก ใบหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรง อาการอื่นๆ เช่นปวดข้อชัก แล้วก็พบจุดเลือดออกหรือจ้ำเลือดตามร่างกาย โดยไม่ได้รับการกระแทก ปวดบวมแดงบริเวณขาหรือน่อง อันนี้คือแบบรุนแรงนะคะ สำหรับอีแม่นั้นก็ ตอนฉีดอะคืออีแม่เป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้วนะคะ ก็จะหลับตา ก็รู้สึกได้ถึงการแบบว่าเข็มเข้าไปนะคะ แล้วก็มีการไล่ยาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ก็กลับมาบ้านกินข้าวปกติดื่มน้ำนะคะ แต่ในนี้เนี่ย ไม่ได้บอกวิธีว่าวิธีควรจะปฏิบัติหลังจากการฉีดวัคซีนเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าเราก็แบบพอไปเสิร์ชใน อินเทอร์เน็ตเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็อาการที่อีแม่มีก็คือแบบง่วง อันนี้ไม่รู้ว่าง่วงอันเนื่องมาจากวัคซีนหรือว่าเราอะนอนน้อยอยู่แล้ว เพราะว่าเราทำงานนะคะ ก็จะนอนดึก แล้วก็วันนี้ก็คืองดกาแฟ จริงๆงดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2 อีแม่กินน้ำขิงแทน คือรู้ได้ว่าถ้าเป็นช่วงไหนที่เราอะไม่ต้องทำงานหนัก เราจะไม่กินกาแฟแล้วเราก็จะง่วงซึมแบบนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าอาการง่วงนี้เกิดจากการง่วงของเราเอง หรือว่าเกิดจากวัคซีนนะคะ ส่วนอาการอื่นๆ ตอนนี้ผ่านมาอีแม่ฉีดวัคซีนเสร็จตอน 9 โมง ตอนนี้ประมาณจะบ่ายโมงแล้วนะคะ ก็ยังไม่พบอาการอื่นนะคะ ซึ่งก็คาดหวังว่ามันคงจะไม่มีอะไร ถ้าเป็นไข้หรืออะไรก็น่าจะปกติ แล้วก็กินยาพาราเนาะ โอเค จบไปแล้วสำหรับการรีวิว sinovac เข็มแรกนะคะ ไม่ได้มาโฆษณา ไม่ได้มาโปรโมทอะไรทั้งสิ้น แค่มาอัปเดตให้ฟังเฉยๆว่าอาการมันเป็นยังไง เพื่อใครที่กำลังชั่งใจอยู่อะไรอย่างนี้นะคะอ้อมีตอนก่อนที่จะฉีดนะคะ มีการวัดไข้ แต่ไม่ได้วัดความดัน แล้วก็หมอไม่ได้พูดถึงเรื่องความดันโลหิตเลยใดๆนะคะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีผล เพราะว่าที่บ้านของอีแม่เนี่ยคือมีคนชรา2ท่านนะคะที่ฉีดวัคซีน sinovac เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นความดันโลหิตสูงทั้งคู่ แต่ก็ไม่ได้เกิดผลข้างเคียงอะไรนะ โอเค วันนี้อีแม่ไปแล้วนะจ๊ะ บาย